เมื่ออาตมา ได้มานั่ง อยู่ภายใต้ร่มไม้ ก็ทำให้นึกถึงประวัติ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ตอนหนึ่งว่า เมื่อพระญาติของพระองค์ ซึ่งอยู่ในกรุงเทวทหะ และกรุงกบิลพัส ก็คือฝ่ายสากยวงศ์และโกลิยวงศ์ จะทำสงครามกันอยู่ เรื่องการชิงน้ำในแม่น้ำโรหิณี ซึ่งขั้นกลางระหว่างราชวงศ์ทั้งสอง เมื่อถึงฤดูน้ำน้อยราชวงศ์ทั้งสอง ก็จะพากันมารบการชิงน้ำจนกลายเป็นตำนาน เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ก็ทรงโปรดพระญาติ ที่เรียกกันว่ายาตัถจริยา อัตถจริยาโลกัตถจริยา คือพระพุทธองค์นั้นทำประโยชน์แก่โลกสามประการโลกัตถจริยา ก็คือทรงบำเพ็ญประโยชน์กับโลกไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ยาตัถจริยาก็คือบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติ แล้วก็อัตถจริยา ก็คือหมายความว่าการบำเพ็ญประโยชน์ เฉพาะพระองค์เอง ฉะนั้นในสามประการนี้พระองค์ก็ได้ ทรงแสดง เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของพระประยุรญาติ คราวหนึ่งขณะที่ราชวงศ์ทั้งสอง กำลังที่จะ รบราฆ่าฟันกันอีก พระองค์ เสด็จมานั่ง นอกร่มไม้ คือมีร่มไม้อยู่ แต่พระองค์เสด็จมา แล้วก็ไม่ได้เข้าประทับที่โคนไม้ บรรดาพระประยุรญาติซึ่งกำลังจะรบกันอยู่ ก็เลยรีบมากราบบังคมทูล เชิญเสด็จ ให้ไปประทับใต้ร่มไม้ พระองค์เอง เลยตรัสว่าเมื่อเหยียบสู่แผ่นดินของพระญาติ ก็ถือว่าได้อยู่ใต้ร่มญาติ ซึ่งจะร่มเย็นมากกว่าร่มไม้ คือเพียงแต่เหยียบแผ่นดินญาติก็ร่มเย็นแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปนั่งในร่มไม้ นั่นคือร่มแห่งพระญาติแห่งมิตร มีความสำคัญมาก ญาติแปลว่าผู้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน จะมีญาติโดยธรรมแล้วก็มีญาติโดยสายโลหิต ถ้าเราเป็นญาติกันความเยือกเย็นก็ปรากฏแล้ว การได้พักภายใต้ร่มไม้ก็คือเย็นกาย ถ้าเข้าหาร่มธรรมก็คือเย็นใจ ความหมายของการมีญาติ คนจะเป็นญาติกันได้ก็ต้องมีความกรุณา มีความเมตตาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ดังโบราณไทยที่กล่าวไว้ว่า ไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่า แม้นเป็นชาติเป็นเชื้อถ้าขาดความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา ฉะนั้นการที่ได้ เข้ามาสู่ดินแดนของคนที่เต็มไปด้วยความเอื้อเฟื้อ ก็มีความร่มเย็นไม่แพ้นั่งภายใต้ร่มไม้ ก็คงจะต้องเชิญชวน พี่น้องทั้งหลายมาเป็นญาติกันเถิด แม้เราไม่ได้เป็นญาติโดยสายโลหิต แต่เรามาเป็นญาติโดยทางธรรม เรามาเป็นพี่น้องกันนะ โดยเรานับญาติกันว่า พวกเราเป็นพี่น้องกันแน่นอน เป็นญาติกันแน่นอนเพราะพวกเราเกิดเหมือนกันแก่เหมือนกันเจ็บเหมือนตากัน ตายเหมือนกัน พวกเราต้องรับทุกข์เพราะเกิดเพราะแก่เพราะเจ็บเพราะตาย เหมือนเหมือนกัน พวกเราคือพี่น้องกัน ฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมา ก็ให้อธิษฐานจิตว่าจะทำ จะพูด จะคิด เพื่อให้เพื่อนของเรา เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายของเรา มีความสุข อาตมาภาพได้นำเอาธรรมะ สั้นๆมาพูดคุยสนทนา กับท่านสาธุชนทั้งหลาย ภายใต้ร่มไม้อันร่มเย็นนี้ พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงมอบใจของท่าน แด่ร่มแห่งพระธรรม แล้วจะพบกับความร่มเย็นเป็นนิจนิรันดร์เทอญ